กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่ห้าเรื่องแพ้รักเพย์บอยร้าย ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ กรุณาเอาตัวของคุณกับมือของคุณออกไปสักที ผมชอบคุณนะ เพราะคุณไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นๆ เขาบอก ฉันไม่ดีใจหรอก และกรุณาหยุด หยุดทำหน้าเกลียดกับฉันตรงตรงนั้นสักที ตรงไหน เขาถามพร้อมกับยิ้มไปด้วย เหมือนยั่วโทสะ พร้อมกับใช้นิ้วหมุนวน ก่อให้เกิดความซาบซ่าน ค่ะ คุณฟาน ครับ ปล่อยฉันค่ะ หญิงสาวพยายามกัดฟันบอกเขาออกไป ไม่ได้หรอกคนสวย วันนี้คุณต้องเป็นของผม ไม่นะ ทำไมล่ะ มีผู้หญิงตั้งมากมายอยากเป็นของผม แต่ไม่ใช่ฉัน ตอบอย่างโกรธเกรี้ยว ในงานมีตั้งมากมายที่อยากจะขึ้นเตียงกับคุณ ถ้าอยากมากแล้วก็ไปหาดู ฉันไม่เต็มใจ ถ้าผมบอกว่าเป็นคุณก็ต้องเป็นคนคุณคนสวย เขาถอนนิ้วออกมา และสุกไปหน้าหล่อเหลา ราวกับเทพบุตรไปแทนที่นิ้ว ชั้นเชิงที่เขามอบให้แบบไม่ทันตั้งตัว มันสร้างความแปลกใหม่สำหรับหญิงสาวยิ่งนัก แทนที่มือบางจะผลักไสให้เขาเอาใบหน้าหล่อเหลาออก แต่กลับทำตรงกันข้าม มือบางขยุ้มผมดกของเขาให้ลงมาใกล้ๆ คุณพร้อมแล้ว คนสวย เขาบอกพร้อมกับลุกขึ้นยืน หลังเก็บกวาดหยาดน้ำผึ้งจนเรียบร้อย เขารีบปลดเข็มขัดและกางเกงตรงหน้าเธอ มะ ไม่นะ อย่าค่ะ พูดพร้อมกับส่ายหน้าไปมา แต่หารู้ไม่ว่าท่าทางแบบนั้นน่ะ ช่างน่าดู น่ารัก มันช่างเชิญชวนยิ่งนัก ช่างเติมความหิวกระหาย ไฟพิศวาสให้โหมกระพือยิ่งนัก และเขาค่อยๆประสานร่างจนเป็นหนึ่งเดียวกัน เสียงกรีดร้องดังขึ้น แต่ฟรานเซสโกก็เก็บทุกหยาดหยดเสียงเอาไปไว้ในปากของตัวเองจนหมด ความเจ็บปวดแทบเป็นเสียงๆก่อเกิดขึ้นกับดานี่ แต่เพียงไม่นาน ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามธรรมชาติกำหนดมา รู้ทั้งรู้ว่ามันมืด แต่เธอก็อดถ่ายภาพนั้นเก็บไว้ไม่ได้ เอาไว้ให้ใครบางคนดู ไรเกอร์จะต้องเปลี่ยนใจ เมื่อรู้ว่าผู้หญิงที่ตัวเองหมายปอง ได้ตกเป็นของฟรานเซสโกไปแล้ว และถึงแม้ไรเกอร์จะไม่สนใจ แต่ฟรานเซสโกคงไม่ยอมปล่อยของเล่นชิ้นใหม่ในช่วงนี้ให้ใคร นี่แหละแผนกำจัดเสี้ยนหนามหัวใจให้ออกไปพ้นทาง เมื่อดูจนแน่ใจแล้วว่าส่งอ้อยเข้าปากช้างสำเร็จ มิเชลก็ค่อยๆถอยห่าง และกลับออกไปจากงาน ทิ้งให้คนที่ตัวเองหลอกมาหาทางเอาตัวรอดกลับเอง หรือไม่คืนนี้ทั้งคืน ดานี่ก็ไม่มีทางได้กลับออกจากคฤหาสน์หลังนี้ มิเชลยิ้มอย่างสะใจ และอีกไม่นานเมื่อไรเกอร์ได้เห็นภาพพวกนี้ เขาก็จะกลับมาหาเธอ ทางด้านดานี่จำต้องปล่อยร่างกายให้ร่องลอยไปตามกระแสแห่งพิศวาส เพราะมีผู้มากประสบการณ์เป็นผู้นำทาง แต่ใครจะรู้ว่าหลังจากค่ำคืนนี้ไปแล้ว เขาจะมีโอกาสได้เจอเธอหรือเปล่า เขาไม่คิดว่าผู้หญิงที่มีจินตนาการวาดภาพโป๊ออกมาได้ จะเป็นผู้หญิงที่ยังคงรักษาพรหมจรรย์ไว้ได้ แถมยังสวยขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อจะเหลือมาถึงมือของเขา และแน่นอนว่าเขารู้แผนการของมิเชล เขารู้ทุกอย่าง ซึ่งมันก็คุ้มมาก ฟรานเซสโกคิด มันคุ้มสุดๆ ที่ได้เธอมาครอบครองเป็นของเขา แน่นอนว่าการตักตวงความสุขไม่ได้จบลงเพียงแค่ในสวน เขายังพาเธอไปต่อที่ห้องนอนส่วนตัวของเขาด้วย ในฐานะผู้หญิงส่วนตัวของเขา ซึ่งห้องห้องนี้ไม่เคยมีผู้หญิงคนใดได้เข้ามา ก่อนที่เขาจะปล่อยเธอไว้ในห้องนอนเพียงลำพัง และออกไปงานเลี้ยง จากนั้นก็กลับมาอีกครั้งหลังงานเลี้ยงสิ้นสุดลง แต่ฟรานเซสโกก็พบแต่เพียงความว่างเปล่า กลิ่นกายสาวของเธอยังติดอยู่ที่จมูกของเขา กรามหนาขบเข้าหากันแน่น เขาจะต้องตามหาเธอให้เจอ ต่อให้ต้องพลิกอิตาลีหา เขาก็จะทำ ทางด้านดานี่ผ่านไปสามวัน สำหรับดานี่เหมือนสามปี ตั้งแต่กลับมาจากคฤหาสน์หลังใหญ่ มันก็ทำใจลำบากนะ เธอก็แทบแย่เหมือนกัน ไม่ใช่เพราะเสียอกเสียใจ หรือคิดมากเรื่องความบริสุทธิ์ที่ถูกพรากไป แต่มันเป็นเพราะหัวใจและร่างกาย มันเรียกร้องหาแต่เขา มันรู้สึกอ้างว้าง เปล่าเปลี่ยว ทั้งที่เขาไม่ได้สลักสำคัญอะไรกับเธอสักนิด แต่ก็ดันไปนึกถึงเขา อ้อมกอด รสจุมพิต และแรงปรารถนาที่ มันอัดอั้นอยู่เต็มกาย เขาเป็นเพลย์บอยร้ายรูปหล่อชื่อเสียงกระชอน คงจะไม่มาจริงจังกับเธอ เสียแล้วก็เสียไป คิดมากไปก็ไม่ได้ความบริสุทธิ์กลับคืนมา แลกกับข่าวที่เขาจะไม่เปิดเผยเรื่องรูป แม้เธอจะลงทุนมากไปหน่อย แต่มันก็คุ้มเพื่อหน้าตาของผู้เป็นบิดา ที่เป็นถึงนักการเมืองใหญ่ มันก็คุ้มเกินคุ้ม เธอคิดอย่างโล่งใจ ขณะเดินลงบันไดมาชั้นล่างของบ้าน ตรงไปยังห้องอาหาร ทว่าขาเรียวต้องหยุดกึก เมื่อเห็นชายแปลกหน้า นั่งอยู่บนโต๊ะอาหาร พร้อมกับบิดามารดาและพี่ชาย อ้าว มาพอดี มานี่สิลูก นางอรนภาลุกมาหาผู้เป็นลูกสาว แล้วจูงมือลูกสาวมานั่งข้างๆ ผู้ชายแปลกหน้า ก่อนที่มารดาจะกลับไปนั่งที่เดิม ในที่สุดก็ได้พบกันสักที นี่ มิสเตอร์จอห์น ว่าที่คู่หมั้นของหนู นายลาจอส ผู้เป็นบิดาเอ่ยแนะนำ ลาจอสเอ่ยแนะนำ แต่ผู้เป็นบิดสาวยังคงนิ่ง ไม่กล่าวทักทายว่าที่คู่หมั้นแต่อย่างใด ดานี่ นายลาจอสเอ่ยเรียกชื่อบุตรสาวคนสวยเพียงคนเดียว นางอรนภาเข้าใจผู้เป็นบุตรสาวเป็นอย่างดี ว่าฝืนใจเพียงใด แต่ก็ต้องทำตามความต้องการของผู้เป็นบิดาโดยดุษณี คะ ลูกยังไม่ได้ทักทายคุณจร ไม่เป็นไรคุณลาจอส โอกาสทักทายกันยังมีอีกมากมาย จริงไหม ดานี่ ท้ายประโยคเขาหันมาถามคนที่นั่งข้างกาย ซึ่งถูกใจจอนมาก เธอเป็นผู้หญิงที่สวย ตาคม ผมยาว มันช่างคุ้มค่ากับเงินที่เขาต้องสูญเสียไปจริงๆ เพราะจอนอายุมากกว่าดานี่ถึงสิบแปดปี จะว่าเขารีบเร่งก็รีบเร่ง จะว่าเขาไม่รีบเร่งก็ไม่รีบเร่ง และด้วยฐานะที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนหรือสุภาพให้ใครในบ้านหลังนี้ ในเมื่อครอบครัวนี้ต้องพึ่งเงินจากเขา ก็ไม่รู้สิคะ ฉันเองก็ไม่ว่างจะทักใครด้วย ไม่ว่างก็ไม่เป็นไร ฉันจะเป็นฝ่ายมาหาเธอเอง เพื่อตัดปัญหา ตัดปัญหาอะไรคะ ก็เรื่องที่เธอบอกว่าไม่ค่อยว่าง ฉันจะจัดการแก้ไขให้เธอเอง ดีแล้วที่เธอพูดออกมา และอีกอย่าง ฉันจะได้สบายใจว่า ไม่มีใครที่อยากทักทายเธอ เพราะฉันเองก็ไม่ชอบให้คู่หมั้นของฉัน ทักคนโน้นทีคนนี้ทีเหมือนกัน มันคงดูไม่เหมาะ เข้าใจไหม ดานี่เม้มริมฝีปากเป็นเส้นตรง ก่อนจะเอ่ยพูด รอให้มันเป็นทางการก่อนดีกว่าไหมคะ มิสเตอร์จอห์น ตอนนี้ฉันยังไม่ได้เป็นคู่หมั้นของคุณ ไม่ได้เป็นของใคร ขอให้เข้าใจตามนี้นะคะ ขอตัวค่ะ พูดพร้อมกับลุกขึ้นจากโต๊ะอาหาร โดยไม่ได้แตะแม้สักคำ ก็จะให้เธอทานลงได้อย่างไร ไหนจะเรื่องอีตานั่น ไหนจะเรื่องอีตานี่อีก ตีกันไปหมดในหัว <sighs> แต่ก็ยังไม่ทันได้ก้าวไปไหน จอห์นก็พูดขึ้นก่อน ก็ได้ ฉันจะรอ เพราะมันก็อีกไม่นานนี้แล้ว ใช่ไหม คุณลาจอส ท้ายประโยคหันไปถามผู้เป็นบิดาของหญิงสาว ค่ะ ครับ ถ้าอย่างนั้น คุณก็ช่วยบอกลูกสาวของคุณที ว่างานมันจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ เออ ต้นเดือนหน้าครับ เดือนหน้าหรือคะคุณพ่อ ใช่จ้ะ ลูก นางอรนภาเป็นคนตอบแทนนายลาจอส เพราะเข้าใจความรู้สึกผู้เป็นลูกสาวเป็นอย่างดี แต่เธอก็เข้าใจผู้เป็นสามีกับตำแหน่งการงาน นางอรนภาอยากให้ลูกทำใจยอมรับมันให้ได้ แต่หนูยังไม่พร้อม หนูเพิ่งเรียนจบ อยากใช้ชีวิตอิสระสักปีสองปีค่อยแต่ง ไม่มีคำว่าไม่พร้อม เพราะนี่คือคำสั่งของพ่อ ดานี่หันไปมองหน้าผู้เป็นบิดาเขม็ง ความจริง คนที่รีบร้อนคงไม่ใช่บิดาของเธอหรอก แต่คงเป็นผู้ชายคนนั้นมากกว่า สมองและร่างกายของเธอไม่เคยมีเขาผู้นี้อยู่ในสมองเลย มีแต่ผู้ชายคนที่ชื่อ ฟราน ฟรานเซสโกอยู่เต็มไปหมด แค่คิดถึงเขา ตัวของเธอก็รู้สึกร้อนเผาขึ้นมา แต่ก็พยายามเก็บอาการบางอย่างไว้ ก่อนจะหันมาจ้องมองผู้ชายตรงหน้า ฉันคิดว่าคนอย่างคุณไม่น่าจะขาดผู้หญิงหรือหาผู้หญิงไม่ได้นะคะ ก็ใช่ แต่ผู้หญิงแบบเธอฉันไม่เคยเจอเลยอยากได้ คุณจะได้เจอเร็วๆนี้แหละ จะได้ไหมต้องรอคอยดูต่อไป ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวนะคะ พูดพร้อมกับก้าวเดินออกไปจากห้องอาหารตรงกับขึ้นห้องไปทันที ขอโทษแทนลูกสาวผมด้วยนะครับ ยายหนูคงยังไม่ชิน พวกคุณคิดว่าจะจัดการเธอได้นะ ไม่มีปัญหาหรอกครับ เออ อย่าลืมเรื่อง แน่นอน ผมไม่ลืมหรอก คุณจัดการเรื่องลูกได้เมื่อไหร่ ผมจะโอนให้เมื่อนั้น ลาจอสหมายถึงเงินจำนวนมากโขที่ต้องมาใช้จ่ายภายในพรรค แถมยังต้องยัดให้กับรัฐมนตรีใหญ่คนหนึ่ง เพื่อรั้งเก้าอี้ตำแหน่งเขาเอาไว้ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวกลับก่อน ครับ ค่ะ ไม่นาน เสียงรถยนต์ก็แล่นห่างออกไปจากบ้านของนักการเมือง จอห์นถือว่ามีอิทธิพลมากคนหนึ่งในอิตาลี และเงินของเขาคือสิ่งที่ลาจอสต้องการมากที่สุดในตอนนี้ ตอนที่ห้าจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ